สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง ชวนยิ้มครับผม เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่ จะมาพบปะพูดคุยกับ FC นะครับให้ ได้รับ เรื่องราวต่างๆนะครับ ตอนแรกผมจะบอกว่าให้ได้รับข่าวสารซึ่งจริงๆไม่ใช่ข่าวสารเนาะ ถ้าเป็นข่าวสารมันจะเป็น ประมาณแนวสื่อมวลชนอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเผอิญว่าผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับไม่ได้เป็นสื่อมวลชนนะครับต้องอธิบายให้กับ FC นะครับบางท่านได้เข้าใจว่า นะครับเรื่องราวต่างๆที่ผมได้นำมาพูดมาคุยกับ FC นะครับก็เป็นเรื่องราวจาก <coughs> ประสบการณ์จริงชีวิตจริงนะครับเรื่องราวนะครับของ น้องต้นข้าวนะครับที่ผมได้นำมาเล่าให้กับ FC ได้ฟังก็ ผมก็ เปรียบเสมือนหนึ่ง <coughs> ในผู้ฟังเพลงนะครับหรือว่า ดูน้องต้นข้าวเหมือนกับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ได้รับ ความบันเทิงจากน้องต้นข้าวโดยการรับฟังเพลงนะครับเหมือนกันกับ FC นะครับผมก็ได้รับฟังแบบเดียวกันนะครับแล้วก็นำมาพูดคุยนะครับมาแลกเปลี่ยน นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ คุยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับผมก็ เริ่ม คลิปนะครับคลิปที่ทำให้คนดู ช่องของบอยซังชวนยิ้ม ยอดวิวนะฮะเยอะที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องราวของน้องต้นข้าวนี่แหละนะครับแล้วก็ <coughs> ก่อนหน้านู้นนะครับเมื่อ เป็นปีแล้วเนาะก็มีคลิปน้อง นุ่นดำดงนะฮะน้องนุ่นลิเกนะครับ ก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีนะครับ คือยูทูบเบอร์มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ มีเรื่องราวต่างๆอะไรมานำเสนอมาพูดมาคุยนะครับก็จะหยิบประเด็นยกประเด็นนั้นยกประเด็นนี้มาพูดมาคุยนะครับเพื่อนำเสนอให้กับ FC ที่หัวอกเดียวกันนะครับ ได้มารับฟังพูดคุยกันนะครับมาคอมเมนต์นะครับมา ทักทายกันยังติดตามอยู่นะครับขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับบางท่านก็เข้ามาทักทายสวัสดีกันบ้างนะติดตามอยู่เหมือนเดิมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ต่างประเทศก็มีนะฮะอยู่เรียกง่ายๆว่าถ้าดู YouTube เนี่ยดูได้ทั่วโลกนะครับ คนไทยอยู่ประเทศไหนในโลกนี้ก็สามารถดูได้นะครับผม วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับเหมือนเก่าเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องดนตรี นักดนตรี นะครับ เกี่ยวกับ ก็ประเด็นก็โยงเรื่องเกี่ยวกับน้องต้นข้าวอยู่ดีเนาะ ต้นข้าวสุปรียานะครับซึ่ง คอนเสิร์ตหรือว่าการรับเชิญของน้องต้นข้าวตามสถานที่ต่างๆที่ FC ได้ไปพบปะไป พบเจอนะครับก็จะ ได้ฟังดนตรีแบบสดๆนะครับเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ดนตรีสด ตามเวทีการแสดงของน้องต้นข้าวนะส่วนใหญ่จะเป็นดนตรีสดเนาะแต่ ประเด็นสำคัญเลยก็คือการ ร้องเพลงใส่ดนตรีสดนะครับ ซึ่ง ดนตรีสดเนี่ย มันได้อรรถรส ในการร้อง นะครับ ได้อรรถรสในการร้องสำหรับนักร้องนะครับสำหรับคนที่จะร้องเพลง นะครับแล้วก็ มันได้อารมณ์ เพลง สังเกตน้องต้นข้าวร้องเพลงไหมทุกคนเวลาร้องเพลงดนตรีสด ดนตรีสดๆนะครับแต่น้องต้นข้าวจะร้องสดหรือจะร้องใส่ backing track หรือว่าจะร้องเป็น คาราโอเกะอะไรก็แล้วแต่น้องก็ได้อารมณ์อรรถรสอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพันนี้ผมจะแยกประเด็นว่าการร้องเพลงดนตรีสด อย่างที่ผมบอกผมก็เคยร้องเพลงเนาะ เวลาร้องใส่ดนตรีสด <coughs> เราต้องมีความสามารถอย่างหนึ่งคือความจำคือต้องจำเนื้อเพลงนะครับ ใครที่ร้องดนตรีสดนะครับก็จะต้องจำเนื้อเพลงได้เก่งพอจำเนื้อเพลงได้นะครับเวลาออกลีลาท่าทางนะครับ เวลา ใช้อารมณ์เพลงนะครับมัน ดึงอารมณ์เพลงมาได้แบบได้เต็มที่ได้เต็ม 100% นะครับต่างจากคนที่ร้องคาราโอเกะนะฮะ คนที่ร้องคาราโอเกะนะบางคนก็อาจจะจำเนื้อได้ไม่แม่นนะครับบางคนก็จะจำเนื้อได้แม่น ต่อให้ร้องคาราโอเกะถ้านักร้องบางคนนะนักร้องคนไหนจำเนื้อแม่นเนาะ นะครับเขาก็จะร้องแบบโดยที่ไม่สนเนื้อเลยไม่สนใจเนื้อในจอคอมในจอคาราโอเกะอะไรก็แล้วแต่เขาจะร้องสดๆไปแล้วมันก็จะ ดึงอารมณ์เพลงออกมานะครับ อย่างที่ผมก็เคยแต่ผมอะจำเนื้อเพลงไม่แม่นเนาะซึ่ง คือผมไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพอันนี้ผมก็เข้าใจนักร้องสมัครเล่นหลายๆท่านเนาะที่อยากจะร้องเพลงนะครับ ก็ยังดูเนื้อแต่ก็ถือว่า <coughs> บางคนก็ทำได้ดีนะครับต่อให้ดูเนื้อหรือบางคนร้องดนตรีสดเนี่ยนะครับ แต่ถามว่านักร้อง ศิลปินรับเชิญเนาะ ยุค มันจะมีอยู่ประมาณสองช่วง3ช่วง ช่วงยุคเมื่ออดีตเลยนะย้อนไปแบบเมื่ออดีตเมื่อสัก30กว่าปีก่อน40ปีก่อนอะไรเงี้ยนักร้องรับเชิญอะไรเงี้ยเขาก็จะมี ถ้าเกิดมีดนตรีสดเขาจะถือโน้ต สมัยก่อนก็จะใช้โน้ตเป็นแผ่นนะ เป็นกระดาษสี่เหลี่ยม A4 นะครับ เขาจะถือไปอยู่สี่ เขาเรียกอะไร4ชิ้นเหรอกลองเบสกีตาร์ คีย์บอร์ด4ชิ้นหลักๆหรืออาจจะมีมากกว่านั้นอาจจะมีแซกโซโฟนหรืออาจจะมีกีตาร์โซโล่อะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีก็เขาจะมีทีมงานถือโน้ตดนตรีเพื่อไปให้อาจารย์นักดนตรีที่เล่นสดๆนะครับอ่านโน้ตนะ เท่าที่ผมเคยสัมผัสมานะครับเมื่ออดีตนะ ผมอยู่ตรงนี้มานมนานนะฮะก็พอจะรู้นะครับเวลาผมอยู่กับเวทีวงดนตรีลูกทุ่งหรือ งาน แฟร์งานสินค้างานวัดงานอะไรต่างๆเมื่ออดีตนะครับก็ถ้ามีนักร้องรับเชิญมาก็จะใช้ประมาณนี้แหละ ใช้โน้ตนะครับ นั้นยุคช่วงยุคหนึ่งที่เท่าที่ผมเห็นนะครับพอมายุคสอง ยุคต่อจากยุคใช้โน้ตยุคสองปุ๊บกลายเป็น นักร้องใช้ backing อะไรก็เรียก backing track หรือว่า sequence แผ่น sequence จะประมาณ4เนี่ยเท่าเกือบเท่าฝ่ามือนี้นะทุกคนแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นผมเอาเลยเปรียบเทียบไม่ได้ ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับ เขาเรียกว่า sequence บรรจุเพลงได้แล้วแต่เราจะบรรจุเลือกความจุของแผ่นเขานะครับเพราะว่าผมเคยใช้ในตอนสมัยผมเป็นนักร้องคาเฟ่นักร้องสวนอาหารสมัยก่อนเนาะ มันจะบรรจุได้10เพลง นะฮะ15เพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนจะเอาไปบรรจุ sequence นั้นก็จะใช้แบบ เขาเรียกว่ามีทำดนตรีนะออกมาอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเนื้อ นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะต้องสดเหมือนกันนะนักร้องร้องสดนี่นะครับแล้วก็มาเป็นยุคที่ใช้ เพราะนักร้องรับเชิญอ่ะเขาจะร้องเพลงตัวเองร้องสดอยู่แล้วนะเพลงอะไรเขาก็จะจำได้หมดแหละนะครับเสียบไปแล้วอาจจะใช้ดนตรี backing track ที่แบบเป็นดนตรีจริงนะฮะแต่เป็นคาราโอเกะเป็นดนตรีสดๆดนตรีจริง นะครับ นั่นแหละแล้วก็มา ยุคหลังกลับมาย้อนมายุคปัจจุบันนะยุคที่เนี่ยอย่างที่น้องต้นข้าวเนี่ยไปร้องรับเชิญตรงนู้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นยุคที่มีดนตรีสดเช่นกัน นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่า ยังมีการใช้โน้ตอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆต้องขออภัย แต่เท่าที่สังเกตนะ ผมว่าน่าจะน้อยแล้วก็อาจารย์ที่เล่นดนตรีโน้ตเนี่ยนะครับก็คือ แล้วก็มันผมไม่เห็นว่าเยอะ เท่าไหร่เนาะแต่อาจารย์ที่เล่นดนตรีจริงๆสดๆนั่นคืออาจารย์ที่ เขาเรียกเล่น by heart นะครับ ประมาณว่า เคยฟังมาแล้วแกะแล้วนะครับเคยเล่นแล้วนะครับหรืออาจจะยังไม่เคยแต่เล่นตามได้อะไรเงี้ยนะครับดนตรีสด ยุค ตั้งแต่ by heart มีมานมนานแล้วนะครับแต่ว่านักดนตรีปัจจุบันนี้ก็ ผมเชื่อว่าบทเพลงหลากหลายเนาะที่อาจารย์นักดนตรีได้แกะนะครับ นั่นแหละผมถึงบอกว่าการร้องเพลงรับเชิญเป็นนักร้องรับเชิญร้องเพลงดนตรีสดมันได้อรรถรสในการร้องในการ บิวอารมณ์ในการสื่อสารให้กับ FC ให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมคนดูหน้าเวทีนะครับ <coughs> จะสังเกตไหมเวลาน้องต้นข้าวร้องเพลงใช่ไหมเขาจะร้องแบบนะเท่าที่เห็นนะที่สดๆที่ผมดูในไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะร้องแบบอารมณ์แบบอารมณ์เพลงดีไงนะครับจะต่างถ้าเป็นนักร้อง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะช่วงที่แบบโอ้บ้าคาราโอเกะแบบโอ้งานกินเลี้ยงต่างๆใช้คาราโอเกะแล้ววันนี้นักร้องเนี่ย พอร้องคาราโอเกะ นักร้องงานเลี้ยงที่ร้องคาราโอเกะก็จะไม่ค่อยแม่นเนื้อ ยกตัวอย่างเลยผมเองนี่แหละผมเคย ไม่แม่นเนื้อพอไม่แม่นเนื้อปุ๊บ อรรถรสในการร้องมันน้อยลงมันลดลงเวลาเราจะเดินไปรับรางวัลหน้าซ้ายขวานะครับจอคาราโอเกะอยู่ตรงกลางเงี้ย เวลาร้องเงี้ยเราต้องดู มาเวลาเดินหลุดไปหน่อยโอ้โห มันมองไม่เห็นแล้วเพราะนี้มันเสียอรรถรสในการร้องคนฟังก็รู้สึกว่าโอ้ร้องเพลงไม่เก่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับนอกจากแบบว่าเรามีเทคนิคนะฮะในการหลบเนื้อโดยที่เราไม่เห็นเนื้อจำเนื้อไม่ได้เราก็จะเป็นแนวออกพูดไปอะไรเงี้ยขอบคุณครับขอบคุณ ป๋าพี่ FC หรือขอบคุณ คุณพี่คนนั้นคุณพี่นี่มอบรางวัลอะไรพูดไปเรื่อยเปื่อยนะฮะนั่นแหละประเด็นสำคัญเลยนะแล้วยิ่งที่สำคัญเลยนะต้องแต่มันมีเวทีเตี้ยๆตามงานเลี้ยงต่างๆบางทีก็ไม่มีเวทีเลยเป็นพื้นเงี้ยนะครับบางครั้งต้องเดินไปหาแขกเงี้ยเพื่อจะไปรับรางวัลเงี้ยโอ้โห นะครับ ทรมานเลยแหละรู้สึกว่าอยากจะกลับมาหน้าเวทีเร็วๆอ่ะมาดูจอคอมนะครับ นั่นก็มันก็เป็น ในระบบที่ตัวเราเองแบบ บางทีก็ มันจำเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพอ่ะจริงๆนะครับแต่เมื่ออดีตนะยุคนึงเนาะที่ผมเคยใช้แผ่นซีเควนซ์อย่างที่บอกอ่ะ ยุคนั้นนะผมร้องเพลงคาเฟ่ ร้องเพลงส่วนอาหารสมัยนั้นไม่มีคาราโอเกะนะครับผมก็จำแม่นเหมือนกันเพราะว่านั่นคือเป็นอาชีพเขาเรียกว่าอาชีพคือทุกเย็นทุกค่ำผมจะต้องไปทำงานนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องแกะเพลงนะครับแล้วก็จำเนื้อเพลงให้ได้จำเนื้อเพลงให้แม่นนะครับเป็นร้อยๆเพลงเนี่ยผมก็ต้องจำให้ได้หมดนะครับวันหนึ่งร้องไม่กี่เพลงหรอกในคาเฟ่ วันหนึ่งก็ร้องอยู่ประมาณสัก10เพลง นะครับ10รอบกว่าจะได้ขึ้นแต่ละรอบนะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็เลยมองว่าการที่ร้องเพลงใส่ดนตรีสดอย่างปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่หลายๆท่านนะแต่ว่าวันหนึ่งนะครับถ้าเกิด <coughs> น้องแบบน้องต้นข้าวรับงานแบบระบบเป็น ของตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับก็ เขาก็จะมีนักดนตรีที่เป็นของตัวเอง กับเหมือนกับหลายๆคนที่นำนักดนตรีของตัวเองขึ้นไปเล่นไปโชว์นะครับเป็น band เนี่ย <coughs> เป็น band เป็น backup เป็นแบบ พร้อมทีมงานครบเซตอะไรเงี้ยนะผมว่า มันก็น่าตื่นตาตื่นใจนะครับทุกคนเวลา ได้รับชมเวลาอย่างพวกเราเงี้ยนะครับได้รับชมคอนเสิร์ตได้รับฟังเพลงที่น้องต้นข้าวร้องอย่างเงี้ยหน้าเวทีสดๆเงี้ยเราก็มีความรู้สึกที่ มันสนุก แล้วที่สำคัญเลยนะครับสังเกตเวลาถ้าร้องดนตรีสด timing ของดนตรีจังหวะเห็นไหมมันจะพอดีน้องต้นข้าวจะร้องเพลง อย่างเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวงเงี้ย เขาก็จะร้องโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะจะไม่แบบมันเขาจะไม่สับไม่เหมือนซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วนะมันจะไม่เหมือนไอ้พวกไอ้ นักร้องงานเลี้ยงอ่ะ เขาจะใส่จังหวะโจ๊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 ะเพื่อให้คนเต้นไงสนุกสนานนะครับไอ้เพราะไม่เพราะนั่นว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับแต่ความสนุกสนานความบันเทิงต้องมาก่อนเพราะนั่นคืองานเลี้ยงนะครับคืองานกินเลี้ยงและให้กับคนที่เขา ดื่มนะนักดื่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาสนุกสนานนะครับแต่สำหรับอย่างน้องต้นข้าวเงี้ยมันเป็นคนละรูปแบบนะน้องต้นข้าวก็จะมีนักร้องศิลปินหลายๆท่านนะที่ใช้ระบบ แบบอย่างเช่นยกตัวอย่างขออนุญาตเอ่ยชื่ออย่างพวก ต่ายอรไทยอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า ใครก็แล้วแต่นักร้องศิลปินรับเชิญเนี่ยที่มีชื่อเสียงอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับเวลาร้องเพลงก็จะร้องในระบบที่แต่ไม่ได้ช้าเท่าในแผ่นเสียงหรือเท่าใน เพลงที่เคยบันทึกเทปไว้นะครับ หลายๆคนจะ สังเกตแม้กระทั่งตัวผมก็เคยสังเกตแล้วก็เคยถามด้วยนะครับว่าเวลาเราฟังในม้วนเทปสมัยก่อนนะม้วนเทปหรือซีดีนะครับหรือใน เขาเรียกแฟลชไดรฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ในระบบพวกเนี้ยนะครับ เขา mix มาเป็น master อะไรมา mix มาอย่างดีนะครับมันก็จะฟังแบบพอดีอ่ะนะครับ อย่างผมเคยฟังของเพลงของคุณไผ่ นะครับไผ่บุรีรัมย์แฮ่ ไผ่พงศธรแฮ่ถูกแล้วนี่เล่นคนเดียวด้วยเป็นไงนะครับ ผมเคยไปฟังสดๆวันนั้นไปที่กาญจนบุรีนะครับด้วยกันนี่แหละ ขึ้นเวทีเดียวกัน ผมฟังเพลง คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกันเนี่ยฟังมานมนานแล้ว ตั้งหลายปีแล้วไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ <coughs> ใน YouTube ในอะไรก็แล้วแต่ก็มันก็จังหวะจะพอดีประมาณหนึ่งนะคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่นะมันจะสบายๆนะฟังได้พอดีจังหวะ แต่วันนั้นที่ผมไปเจอคุณไผ่นะที่เมืองกาญ เขาดนตรีสดอาจารย์ดนตรีสดเขาก็จะเพิ่ม timing เพิ่มจังหวะนะครับเพื่อให้ ไม่ให้ยืดเหมือนในแผ่นเสียงหรืออะไรแล้วแต่นะครับก็จะฟังแบบ สดๆมันจะรู้สึกเร็วขึ้นแต่ไม่ได้เร็วมากจนแบบร้องจนแบบไม่เพราะไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็จะเร็วใน ระดับหนึ่งนะครับสมมุติว่า ในแผ่นซีดีฟังความเร็วประมาณสมมุติว่าอ่ะ130ความเร็ว130ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์รถยนต์นะเหยียบ130แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็ได้เหมือนกันนะทุกคน130แต่พอไปร้องดนตรีสดๆดนตรีอาจจะเร่งเป็น135นะครับ แต่ถ้า นักร้อง <coughs> ร้องงานเลี้ยงหรือ พวกวาไรตี้อะไรเงี้ยเขาก็จะเพิ่มเป็นอาจจะไป140ก็ได้เพื่อให้มันสนุกนะครับ เหมือนผมเคยร้องเพลงคิดถึงบ้านเกิดของ สังทองสีใสของอาจารย์สังทองนะ สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละล่องแต่ว่าถ้าร้องแบบของจริงๆแทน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 แต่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 เนี่ยประมาณนี้เลยทุกคนจังหวะประมาณเนี่ยเนิบเนิบนะแต่เป็นเพลงเร็วนะทุกคนแต่พอพี่เอกนะพี่เอกชัยนะครับเอามานำมาร้องใหม่ก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นมาอีกนะเพื่อให้มันสนุกแต่พอเรามาร้องสดๆผมรู้สึกว่า มันยังไม่สนุก เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเพิ่มความเร็วนะครับ บางทีเพิ่มไปอย่างร้อยเขาตั้งไว้145เงี้ย อาจจะเป็น150 155ก็ได้ให้มันสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ นั่นแหละประมาณนั้นแหละทุกคนอย่างที่ผม วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับดนตรีสดนะเกี่ยวกับที่ น้องต้นข้าว ไปร้องดนตรีสดเนี่ยดูจากอรรถรสในการรับฟังน้องแล้วก็ น้องร้องเพลง ใส่ดนตรีสดๆแบบนี้ผมว่าดีนะนี่เป็นการเป็นข้อ เขาเรียกว่าความคิดเห็นนะแสดงความคิดเห็นนะว่า ถ้าได้ร้องดนตรีสดๆแบบนี้จริงๆก็ดีนะครับแต่ถ้าสุดวิสัยไม่มีเวทีนั้นไม่มีดนตรีสดก็สามารถที่จะเตรียมนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร backing track อะไรเงี้ยดนตรีสดเหมือนกันแต่เป็นไว้ในแผ่นใน <coughs> ที่เขาเก็บข้อมูลไว้อะนะครับ ประมาณนั้นแหละทุกคนอ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ FC นะครับน้องต้นข้าวนะครับ FC บอยซังชวนยิ้มนะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปนะครับ ให้ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะมีเรื่องราวต่างๆพูดเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่า โอ้โหผมยอมตัวเองเหมือนนะว่าแหมผมนี้เอาเรื่องราวอะไรต่างๆมาพูดสารพัดที่จะพูดได้ขนาดนี้เยอะแยะเลยนะครับทั้งที่ ข้อมูลเนี่ยมันแทบจะหาได้ยากเลยนะบางครั้งทุกคนแต่ก็ต้องยอมใจตัวเองนะเพื่อ FC จะได้รับฟังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับในช่องทาง YouTube มันก็เป็นรายได้ของผมด้วยนะครับซึ่งถ้า FC ชมเยอะดูเยอะนะครับรายได้ของผมก็มันก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้า FC ดูน้อยลงนะครับรายได้ของผมก็ปริมาณมันก็จะน้อยลงนะครับ บางทีได้ <coughs> คลิปหนึ่งนะครับคนดูหลัก100 200 เหรียญยังเด้งเด้งขึ้นอยู่บางทีเด้งอยู่เหรียญเดียวนะครับ <laughs> เหรียญเดียวท่านก็รู้ว่ากี่บาทนะฮะ แต่ถ้าคนดูหลักพันเงี้ยนะครับพันกว่า 2,000 3,000 เงี้ยก็ยังพอมันขนาด 2-3 พันนะทุกคนก็ยังเด้งให้ 2-3 เหรียญนะครับ อย่างนี้แหละเป็นธรรมดานะครับก็สู้กันไปว่ากันไปนะครับก็ขอบคุณ FC หมื่นกว่าซับนะครับที่เข้ามาสนับสนุนบอยซังชวนยิ้มครับโชคดีมีกันใช้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ